เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมสยามเคมปินสกี้ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวาระต่างๆอาทิพิจารณาให้ความเห็นชอบรายชื่อครูผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาในประเทศอาเซียน ติมอร์เลสเต บังกลาเทศ ภูฏาน และมองโกเลียรวม สิบสี่ คน โดยจะมีพิธีพระราชทานรางวัลในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับประเทศไทยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหน่วยงานด้านการศึกษาและองค์กรระดับประเทศเสนอชื่อนายไพรวัลยาปันครูโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครูผู้เป็นดวงตะวันชายขอบผู้ไม่เคยละทิ้งปณิธานการพัฒนาเด็กในพื้นที่ห่างไกลเป็นกำลังสำคัญผลักดันจัดตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปีล็อกคี่และพัฒนาโรงเรียนที่ยังขาดแคลนครูให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานด้านการศึกษาของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์รวมถึงบ่มเพาะเด็กให้เป็นผู้ประกอบการด้วยกิจกรรมขายข้ามเขาออนไลน์เพื่อฝึกทักษะการนำผลผลิตทางการเกษตรมาสร้างรายได้รวมถึงจัดการทางการเงินเป็นทุนการศึกษาต่อไปในอนาคต มูลนิธิยังพิจารณามอบรางวัลคุณากรให้แก่นายไพรรัตน์สำลีครูจากวิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยและนายธรบัวเรืองอายุ เจ็ดสิบแปด ปีครูที่เกษียณอายุราชการแต่ยังปฏิบัติหน้าที่เป็นครูจิตอาสาจากโรงเรียนบ้านดงน้ำเดือดจังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีวาระอื่นๆอาทิการสนับสนุนจากคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคมจัดทำทางเชื่อมอาคารศิลปะและปรับปรุงอาคารจัดแสดงผลงานโรงเรียนบ้านไทยสามัคคีจังหวัดสระแก้วการซ่อมแซมโรงเรียนประถมเพียใหม่ของครูกีมเฟืองเฮืองมณีครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิยังร่วมมือกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและภาคีเครือข่ายทางการศึกษาสนับสนุนครูเครือข่ายครูรางวัลประเทศไทยรุ่นที่ ห้า ให้ขยายผลการดำเนินงานตามความเชี่ยวชาญเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนและชุมชนในแต่ละจังหวัด การสัมภาษณ์และถ่ายทำกิจกรรมของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและมาเลเซียเพื่อออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ช่องหมายเลข สี่ ทีวีเรียนสนุกรายการคุยกัน เก้าโมงเช้าเรื่องเล่าจากดรกฤษณพงศ์กีรติกรชุดรายการเยี่ยมเยือนครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเครือข่ายวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมกรรมการมูลนิธิและคณะกรรมการส่งเสริมความร่วมมือภาคสังคมยังแสดงเจตจำนงให้ความช่วยเหลือครูจอซินอ่องครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่สี่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในประเทศและเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองสี่สอง ซึ่งกองทัพอากาศจะถวายเสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงเปิดการประชุมวิชาการเรื่องการเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น ยี่สิบห้า ปีความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอกาสนี้จะพระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมดังกล่าวและจะทรงร่วมการเสวนาพิเศษเรื่องการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานอย่างยั่งยืน จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชมตำหนักผ้าไหมลาวโบราณและทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนวัฒนธรรมป้องกันความสงบและศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยช้อนห้วยซัวหลัก ยี่สิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งจะถวายพระกยาหารเย็นในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะทรงพบกับนางปานียาท่อตู้รองประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งจะถวายพระกยาหารกลางวันในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทั้งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้ภาคเอกชนไทยในลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริพิบูลราชกุมารเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในการพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมสามร้อยห้าสิบห้าคนในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประวัติความเป็นมาของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีซึ่งเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันให้การสงเคราะห์เด็กหญิงอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีซึ่งตกอยู่ในสภาพสมควรได้รับการสงเคราะห์เนื่องจากประสบปัญหาทางสังคมอาทิขาดผู้อุปการะครอบครัวยากจนหรือประสบปัญหาความเดือดร้อนได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมครอบครัวแตกแยกหรือบิดามารดาเป็นผู้รับการสงเคราะห์หรือต้องขัง โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงประกอบเพลงชุดขอถวายความจงรักองค์หลักชัยและชุดใกล้รุ่งของตัวแทนเด็กหญิงจากบ้านต่างๆจำนวนสิบคนอาทิบ้านมะลิวันบ้านขจรบ้านอัญชันบ้านเบญจมาศบ้านจันกระเพาะบ้านโกเมศและบ้านการะเกด จากนั้นพระราชทานถุงพระราชทานแก่นางสาลิกาตรีรัตนาพิทักษ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีตัวแทนเด็กหญิงบ้านราชวิถีและพระราชทานตะกร้าของขวัญแก่ตัวแทนนักแสดง และทอดพระเนตรผลงานของเด็กหญิงอาทิผ้าพันคอมัดย้อมเสื้อมัดย้อมพวงกุญแจผ้าปักลวดลายต่างๆซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตราชเทวีได้เข้ามาส่งเสริมการฝึกอาชีพทั้งงานฝีมือการทำอาหารรวมถึงการปลูกพืชผักในการนี้ทรงอุดหนุนสินค้าและทรงสอบถามถึงเรื่องการส่งเสริมอาชีพของเด็กๆโอกาสนี้ทรงมีพระปฏิสันถานกับเด็กหญิงบ้านราชวิถีทรงสอบถามถึงเรื่องการเรียนของเด็กซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงเช้าจะออกไปเรียนยังสถานศึกษาภายนอกใกล้กับสถานสงเคราะห์ตามเกณฑ์ช่วงอายุและความสนใจของแต่ละคนทั้งการศึกษาสายสามัญสายอาชีพรวมถึงสถาบันอุดมศึกษาและจะกลับมาพักยังสถานสงเคราะห์ในช่วงเย็น พร้อมกันนี้ได้พระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี
ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
โอกาสนี้ทอดพระเนตรอาคารภายในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีอาทิห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องเรียนสนามกีฬาห้องออกกำลังกายรวมถึงอาคารพยาบาลด้วยความสนพระทัยทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงสนพระทัยและทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่าทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรรวมทั้งการมีสุขอนามัยและโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตใจแจ่มใสและมีภาวะโภชนาการที่ดีตามวัยอันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสามารถในการเรียนรู้และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายบุรพาจารย์ ซึ่งศิษยานุศิษย์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จัดเป็นการภายในเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ กำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด และวันมรณภาพของพระราชรัชมงคลเมธีเขมาจาโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยคณะศิษยานุศิษย์และคณะญาติของอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบุรพาจารย์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จึงถือปฏิบัติสืบต่อกันมา พระราชรัชมงคลเมธีเขมาจาโรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี โดยวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะปลัดขวาที่พระมหาคณิตศรในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชรัชมงคลเมธีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ ห้าสิบ มีผลงานเขียนต่างๆอาทิบทความคอลัมน์ภาษาวัดในหนังสือสามมุกของยุวพุทธิกสมาคมชลบุรีโดยใช้นามปากกาเขมาจาระมีเนื้อหาสนุกสนานแฝงด้วยความรู้และคติธรรม
ที่ห้องประชุมเทวกุลกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยนายจรัญธาดากาญสูตรองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิฝนหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิพิจารณารายงานกิจการที่ได้ดำเนินการในรอบปีและพิจารณาการดำเนินงานประจำปีรวมทั้งการขับเคลื่อนปฏิบัติการฝนหลวงและการดัดแปรสภาพอากาศในการบรรเทาปัญหาภัยแล้งภัยพิบัติและปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกินค่ามาตรฐาน โดยมูลนิธิได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการโรงผลิตสารฝนหลวงสูตรสามน้ำแข็งแห้งแปดแห่งไว้เป็นโครงการตามพระราชดำริและพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการก่อสร้างโรงผลิตสารฝนหลวงสูตรสามน้ำแข็งแห้งณศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการดัดแปรสภาพอากาศตามตำราฝนหลวงพระราชทานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเป็นแห่งแรก ที่ผ่านมากรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติภารกิจบรรเทาสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยเหลือพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลพื้นที่ภาคเหนือและในภูมิภาคอื่นๆที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ขึ้นบินปฏิบัติการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วันใช้น้ำแข็งแห้ง สองร้อยเก้าสิบสามจุดสองสี่ศูนย์ ตันสามารถช่วยลดความหนาแน่นของฝุ่นละอองขนาดเล็กลงได้ระดับหนึ่งโดยยังดำเนินการไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนี้